ถ้าคุณชอบเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอนๆ ต้องไม่พลาดเรื่องนี้ครับ คลิปนี้ขอขอบคุณ มังกรฟ้ามหารวยลอตเตอรี่ออนไลน์ ซื้อได้ตลอด 24 ชั่วโมง add ไลน์ @b รวย ไปหลอนกันครับ สายต่อไปเป็นสายของ DJ หนึ่งสายหลอนนี่ วันนี้เขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้อยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับพี่หนึ่ง
สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ
แหมอยู่ไหนฮะเนี่ยวันนี้
อยู่บ้านครับไม่ได้ไปไหนครับเสาร์วันหยุดไม่ได้ไปไหนเพราะว่าต้องดูแลร้านครับตอนนี้
อ๋อ ปีใหม่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนดูแลร้านก่อน
ครับ
นะที่ซูกาต้าคาเฟ่คาเฟ่ไหม
ใช่ครับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็ฮาราจูกุไทยแลนด์หนองจอก
อ๋อหนองจอกเหรอฮะ
ใช่
เรื่องนี้ครับเป็นประสบการณ์อีกหนึ่งเรื่องที่พี่หนึ่งไปเจอมาถูกไหมฮะ
ใช่ครับแต่ประมาณสัก10
เดี๋ยวนะ
ขวบ
10 ขวบ
ใช่แต่จำได้แล้วนะเริ่มจำได้แล้ว
เดี๋ยวนะ น้ำปลาสยองมันสยองยังไงล่ะฮะน้ำปลาเนี่ย
นี่ไงครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
โอเคถ้างั้นมาเรื่องนี้เป็นยังไงพี่หนึ่ง
ก็พี่ชายผมฮะ ไปแซวสาวโต๊ะข้างๆเขาก็หยิบขวดน้ำปลามาฟาด เอาขวดจิ้มคอสองทีเลือดพุ่งปี๊ดเลย
อุ้ย
สยองไหมครับ
ครับ
ล้อเล่น <laughs> อันนี้ <laughs> น้ำปลาไงขวดน้ำปลาทิ่มคอ อันนี้คือหยอกหยอกคุณผู้ฟังมา
โอ้ ไอเราก็นึกว่าจริงๆ
อ่ะอันนี้จริงจังนะครับ
มา
ย้อนอ่ะย้อนกลับไปประมาณสัก30กว่าปีที่แล้ว
โอ้
ต่างจังหวัดเนาะบ้านผมที่สุโขทัยอ่ะ เขาจะนิยมทำน้ำปลากินกันเองนะครับ
อืม
ซึ่งน้ำปลาเนี่ย ไอ้วัตถุดิบอะที่จะมาทำน้ำปลาก็เขาเรียกปลาซิวปลาสร้อยเป็นปลาตัวเล็กเวลาเราไปวิทน้ำวิทอะไรวิทสระอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้ววิธีการทำของมันเนี่ยก็คือเขาต้องเอาหมักกับเกลือก่อน
อืม
สักอาทิตย์หนึ่ง แล้วถึงจะเอามาต้มน้ำปลาเนาะถึงจะเอามาต้มมาเคี่ยวอะไรเงี้ยคราวนี้บ้านญาติกันก็คือเป็นญาติผมนี่แหละครับ
ครับ ครับ
อยู่ห่างกันสัก ครึ่งกิโล
อ๋อ
เขาก็เหมือนว่าชวนกันไปลงแขก ลงแขกวิทย์ปลากันที่สระใหญ่ใกล้ๆบ้านเขา
อืม
อันนี้ตายายผมก็ไปเหมือนพี่น้องกันไปก็ไปช่วยกัน เสร็จแล้วก็คือได้ปลามาแต่ว่าปลาซิวปลาสร้อยเนี่ยมันเยอะมาก
ครับ
เจ้าของบ่อเนี่ยเขาก็บอกเฮ้ยเราจะเอาปลาซิวปลาสร้อยไปทำอะไรกันดีมันเยอะอะมันเยอะมากอะ
อืม
สามีเขาก็บอกว่า เราก็เดี๋ยวทำน้ำปลาไว้ละกันแต่เอาปลาพวกนี้ไปล้างไปทำความสะอาดแล้วก็หมักไว้ก่อน
อืม
ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ
แล้วถึงจะเอามาต้ม ซึ่ง เขาก็ ทำการหมักปลาหมักอะไรแล้วจนมาถึงอาทิตย์ที่สอง
อ๋อ
ที่จะต้องเขาเรียกเคี่ยวน้ำปลาแล้ว
อืม
นัดถึงนึกถึงกระทะใบบัวใบใหญ่ๆนะ
อ่า
กระทะแขกอ่ะสองใบนะครับตั้งคู่กัน
ครับ
ลักษณะบ้านเขาเรียกจะเป็นบ้านชั้นครึ่งที่เราจะเดินขึ้นกระไดไป3-4ขั้น
อืม
ที่ไม่สูงมากอ่ะ ขึ้นไปปุ๊บ เลี้ยวขวาเราจะเข้าประตูบ้านเนาะ
ครับ
ตรงหน้าบ้านจะเป็นชานเขาเรียกชานบ้านสำหรับไว้นั่งเล่น
อืม
มีที่พิงหลังหน่อยนึง ลักษณะแบบนั้นเลยแล้วไฟเนี่ยไฟก็สมัยนู้นก็จะเป็นไฟหลอดสีส้มๆเขาก็เริ่มเคี่ยวน้ำปลากันตั้งแต่
ครับ อ๋อ
ประมาณสัก6 โมง
อ๋อ
ก็เคี่ยวไปด้วย เคี่ยวไปด้วยแล้วก็คุยแล้วก็ดิ้งกันไปด้วย ซึ่งเวลาเคี่ยวเนี่ยก็คือ เขาใช้เวลาเคี่ยวนานมากเลยนะ
ครับ
แต่ก็คือน้ำปลานี่มันก็จะแบบเดือดผุดๆเลยอ่ะ
โอ้
แล้วก็ บ้านเนี้ยเขาจะมี ลูกสองคน สมมุติว่าชื่อน้องเอกับน้องบี
อืม
นะครับ แล้วก็จะมีเด็กอีกคนนึงเป็นญาติกันนี่แหละ น้องซี สามคนก็จะวิ่งเล่นวิ่งอะไรกันอยู่แถวตามภาษาบ้านครับ
ครับ
ครับ เนี่ยผู้ใหญ่ก็ว่านั่งเคี่ยวกัน ดื่มดิ้งกันไปคุยกันไปตามภาษา พอผู้ใหญ่ที่ว่าเขาไม่ได้นั่งดิ้งกันก็เริ่มเดินเข้าไปเข้าครัวไปหาอะไรกินกันนะเนาะตามภาษาบ้านนอก
ครับ
ก็จะเหลือคนที่อยู่ตรงกระทะเนี่ยคอยเคี่ยวเนี่ยสองคน แต่คราวเนี้ยเขาบอกว่าเริ่มเคี่ยวนัดครับเสียงมันสะท้อน
พี่เบาเสียงจากโทรศัพท์พี่หนึ่งลง อ่า
เบาแล้วครับ
โอเคดีขึ้นไหม
ก็ยังได้ยินอยู่
ลองเบาลงอีกนิดนะพี่หนึ่ง
ครับ
โอเค
คราวเนี้ยเขาก็เหมือนว่าหันหลังให้
ครับ
กระทะเพื่อจะไปนั่งแบบก๊กกัน ช่วงจังหวะหันหลังให้
ครับ
น้องเอครับ อยู่ดีตกจากชานบ้านลงมาในกระทะ
อุ้ย
ซึ่งด้วยความ ตกใจ
ครับ
ของผู้ใหญ่เพราะเด็กแบบ กรี๊ดแบบร้องแบบ นัดหนึ่งกระทะแบบ ต้มน้ำเดือดๆแล้วน้ำปลามันไม่ได้เหมือนน้ำทั่วไปนะครับ
โอ้
ยิ่งน้องดิ้นเท่าไหร่ ความเค็มความมันก็ยิ่งแบบแทรกซึมเข้าไปในแผลมากเท่านั้นน่ะ
อืม
กว่าที่เขาจะเอาน้องขึ้นมาได้ก็แป๊บนึงเลยอ่ะคือ
ครับ
พ่อเขาต้องตัดสินใจถีบกระทะใบแรกอ่ะ คว่ำเลย
อ๋อ
แล้วเอาน้องเนี่ย สมัยก่อนอ่ะก็คือจะไปสุขศาลา
ครับ
ยังไม่ถึงอนามัยด้วยซ้ำนะแต่ว่าสุขศาลาคือรับไม่มัน <tsk> อาการน้องแบบ หนังอะขาวเปิดหนังหลุดหมดอะนะ
อืม อืม
อืม แล้วคราวนี้เขาก็เลยต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลในตัวเมืองซึ่งสมัยก่อนบ้านคนที่จะมีรถก็คือจะเป็นบ้านผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็จะพาไป ที่ โรงพยาบาลครับ
อ้อ
น้องเนี่ยก็จะตัวสั่นตลอดแล้วหนังเนี่ยหลุดร่อนเนื้อขาวไปหมดเลยแล้วแบบ
โอ้
เอเนี่ยทรมานอยู่อย่างนั้นนะประมาณ2 วัน
ครับ
หมอก็บอกให้กลับมาบ้าน
อืม
เพราะว่า เขาบอกว่าอวัยวะภายในหลายส่วนอะสุก
โอ้ครับ
เสื้อผ้าที่ใส่เนี่ยก็คือต้องตัดออกหมดเพราะติดแนบไปกับ หนังอะ
อืม
หนัง แล้วนี้เขาก็พาน้องกลับมาบ้าน นอนต้องเอาน้ำมันหมูอะครับก็เอาน้ำมันหมูทาใบตอง
ครับ
แล้วเอาน้องเนี่ยนอนในใบตองบนใบตอง เพราะหนังอะพารายิ่ง คนโดนของ ลวกร้อนเนาะ
อืม
หนังมันจะพองแล้วค่อยๆหลุดค่อยๆร่อนนะครับ
ครับ
น้องแบบทรมานอยู่อย่างนั้นน่ะ3 วัน พอเข้าวันที่4น้องก็สิ้นใจครับ
อืม
อาการสิ้นใจอันนี้ก็จะบอกนิดนึงก็คือเขาเรียกว่า ธาตุแตก
ครับ
ทวารทั้งห้าแตกก็คือแต่ว่าที่แตกมาก็บอกเป็นเลือดหมดเลย
อ้อ
ฮะ คราวนี้มันก็เข้ามาถึงการจัดงานศพ การจัดงานศพของคนบ้านนอกก็คือ เขาจะรื้อฝาบ้านมาทำโลง
อืม
ฝาบ้านฝาครัวครับมาทำเป็นโลงมีไม้อะไรก็จะมาทำเป็นโลงสมัยนู้นนะ
อืม
อ่า คืนแรกที่สวด ยังไม่มีอะไรครับ พอเข้าคืนที่สอง เขามีน้องนะน้องบีอ่ะ อยู่ดีก็ร้องไห้ แล้วก็นอนสั่นแบบสั่นเหมือนพี่เอที่ว่าโดนตกไปในกระทะเลยเขาก็ถามว่า ใช่เอไหมใช่อะไรอย่างเงี้ย น้องก็ไม่ตอบ
อ้อ
แต่ว่าทำอาการแบบเจ็บปวด จนคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนนะครับ เขาจะเอาใบบอนอะมาตีปาก ตีปากศพ
อืม
เอาใบบอนมาตีปากศพ
ทำไมอะ
เขาบอกเพื่อจะได้เปิดปาก บอกคนนู้นคนนี้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นนี่ความเชื่อของคนสมัยโบราณนะ
อ้อๆ
ครับ แล้วน้องบีเนี่ยอยู่ดีก็ หาย แล้วเด็กอะครับประมาณ5-6 ขวบอะก็กลับมาเล่นปกติโดยที่ไม่ได้บอกอะไรนะ
ครับ
พอเข้าสู่คืนที่สาม นะครับคืนที่สาม เขาก็ เหมือนเดิมสวดศพสวดอะไรแต่ว่าที่เนี่ย รู้สึกเขาจะสวดแค่ ถ้าผมจำไม่ผิด5 วัน
อืม
เขาจะไม่สวดถึง7 วัน
อืม
แล้วก็ต้องเอาศพเนี่ย ไปฝัง เก็บให้ครบ1 ปีแล้วถึงจะมาเผา
ครับ
ครับพอเข้าในสู่ในคืนที่3เนาะ เวลาประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่ง น้องบีเอาอีกแล้ว อยู่ดีก็แบบลงไปนอนชักดิ้นชักงอชักดิ้นชักงออยู่งั้นนะ
เออ
แล้วก็ร้องแต่คนในบ้านคือเหมือนเขารู้แล้วว่าน่าจะเป็นเอมาเข้า
ครับ
น้องเนี่ย แล้วอยู่ดี น้องก็แบบว่า ชี้ไปที่ซี
อืม
พูดออกมาคำหนึ่งครับว่าผลักหนูทำไม ผลักหนูทำไม
อา
ซึ่งซีนี่ก็เด็กรุ่นเดียวกันนะ6-7 ขวบเท่ากันเลย
ครับ
ก็ไม่พูดอะไร อ่ะจนผู้ใหญ่เขามาถามครับว่า ผลักน้องหรือเปล่า ไอ้เด็กที่ชื่อซีก็บอกไม่ได้ผลักไม่ได้ผลัก ไม่ได้อะไรเลยน้องตกเองอะไรอย่างงี้ไง ไม่ยอมรับ
อ้อ
ครับ เสร็จปุ๊บอยู่ดี น้องบีเนี่ย ก็นิ่งไปอีกเหมือนจะเข้ามานัดเวลาที่เขาตก
ครับ
ทุ่มกว่าๆเนี่ยตลอด
อืม
พอมาเข้าคืนที่4ครับ เขาก็เหมือนเดิมเลยสวดเสร็จสวดอะไรเขาก็ เลี้ยงพระกัน พระก็กลับเนาะเลี้ยงคนมางานศพพูดผิด มีลุงขี้เมาคนหนึ่ง กำลังซดน้ำต้มฟักเลย แล้วอยู่ดีๆเขาก็บอกว่า ต้มฟักบ้านเนี้ยอร่อยมากเลยหนังหมูนี่มันกรึบกรึบกรึบเลยนะ
อ้อ
คนในงานหันไปควับเลยนะ
อ้อ
ต้มฟักจริง แต่ต้มเป็นไก่
ไม่มีหนังหมู
ไม่มีหนังหมู
อา
แล้วเขาก็เปิดตักดูในถ้วยอ่ะ เป็นแผ่นหนังอะนัด
ครับ อ้อ
เท่านั้นแหละ ลุงคนนี้อ้วกพุ่งเลย น่าจะเป็นหนังของน้อง ที่ไปอยู่ใน อีกกระทะหนึ่งนัดนึกออกไหมว่ามันมีกระทะ2 ใบ
อ๋ออาโอเคอืม
แค่นั้นแหละคือโอ้โหก็อ้วกพุ่งกันทั้งงานนะนัด
ครับ
ครับแล้วคราวนี้ก็โดยที่ว่าเขาไม่ได้สังเกตไงว่า คือไอ้น้ำปลากระทะหนึ่งคือมันยังดีอยู่เขาก็เหมือนเอาไปใช้ได้แต่
อืม
คงที่ว่าตอนที่น้องดิ้นอยู่อ่ะ
อ้อ
หนังคงหลุดหรือกระเด็นไปอีกกระทะหนึ่งอ่ะ
ครับ
แล้วพอคนก็กำลังโกลาหลเนาะว่าหนังน้องก็ไปอยู่ในนั้นได้ยังไง อีกคนในงานก็อ้วกแตกอ้วกแตนกัน อยู่ดีๆน้องซีครับ ดิ้นพลาดประพาดอยู่ตรงที่เขาเคี่ยวน้ำปลานั่นเลยตรงรอยเตาอ่ะเขาจะใช้เป็นเตาฟืนอ่ะ
อืม
ที่ใช้หิน3 ก้อนรองอ่ะ
ครับ
ลงอยู่ดีเดินลงจากบ้านแล้วไปนอนดิ้นอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ชี้ไปที่ซีอีก
อา
เขาผลักหนูเขาถีบหนู แล้วก็นอนร้องกรี๊ดกรี๊ดอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ นิ่งเหมือนเดิมเลยออกเข้ามาได้แป๊บเดียวแล้วก็ออก จนผู้ใหญ่อะครับ หลายๆคนมาเริ่มปะเหลาะซีแล้ว ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
อา
ตอนแรกก็ไม่ยอมบอก ผู้ใหญ่ก็บอกเอามันจะไม่ตีไม่อะไรเดี๋ยวจะพาไปซื้อขนมอะไรคือพยายามหลอกที่ว่าจะให้น้องพูดความจริง
ครับ
ก็คือน้องเนี่ยเล่นกัน3คน เอเนี่ยขึ้นไปนั่งแบบ ค่อมตรงที่พิงหลังอะนะ
อ้อ
มันจะมีที่พิงหลังตรงระเบียงใช่ไหมแล้วน้องก็ไปนั่งค่อมอยู่งั้นแล้ว ซีเนี่ยครับยกขาน้องขึ้น
อุ๊ย
แกล้งกัน แล้วก็หงายท้องลงไปตกลงไปในกระทะเลยครับ
ครับ
ซึ่งบีเนี่ยก็คืออายุน้อยสุดก็คือไม่รู้เรื่อง คือไม่รู้เรื่องว่าอันนี้คือแกล้งกันหรืออะไรคือเขาเล่นกันเหมือนสนุกอ่ะ
อืม
ไม่สามารถที่จะบอกได้
ครับ
ก็สุดท้ายนะครับ เรื่องราวทุกอย่างเนี่ยจบในคืนที่4รู้เลยว่าน้องเล่นกัน
อา
แล้วก็คือยกขาน้องซีเนี่ยยกขา ของเอหงายท้องลงไปตกไปในกระทะ
ครับ
ซึ่ง เรื่องนี้นะทุกวันนี้ก็ยังพูดกันอยู่เลย
อื
ในบรรยายว่าพี่น้องในเวลาเจอกันก็จะพูดถึงเรื่องนี้บ่อย
ม ครับ
4 คืนเท่านั้น คือรู้เลยว่าอะไรเกิดขึ้นกับน้อง
อืมๆ
แต่ที่ สยอง <chuckles> อ้วกพุ่งที่สุดก็คือนั่นแหละครับ คืนที่4เลยเหมือนกัน
อ้อ ครับ
เพราะทุกคนในงานนัดกินหมดทุกคนนะ
อืมๆ
เพราะว่าน้ำปลามันใช้ได้ไงแต่ไม่รู้ว่าด้วยความที่ว่า แม่ครัวก็บอกมันเวลาเราปรุงรสเขาจะได้จวักอะ ตักไปจำนวนเยอะๆ
อา อา
เพราะว่าเลี้ยงคนในงานมันทำแบบหม้อแขกไง
ครับ
เรื่องราวทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับ
อ๋อโอเคสรุปก็คือในเรื่องนี้มีน้องอยู่3คนน้องเอน้องบีแล้วก็น้องซีถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็น้องซีเนี่ยเหมือนกับเล่นกับน้องเอเชื่อว่าเล่นกับน้องบีด้วยแหละแล้วก็เหมือนยกขาหงายหลังสิหงายท้อง
ใช่เล่นกัน 3คน ค่ะใช
จะ
่
ไปลงในกระทะที่เขาเคี่ยวน้ำปลาพอดีแล้วเอาจริงนะแผลไฟไหม้แผล
ครับ
burn เนี่ยมันจะหนังเขาจะขาวเลยหนังเขาจะหลุดเนาะ
โอ้โฮ
แล้วก็เชื่อโอ้โหทรมานนะพี่หนึ่งเอาจริงนะ
แล้ว เขาบอกโอ้กว่าจะตายแบบทรมานเพราะว่าไอ้โดนน้ำร้อนลวกยังไม่เท่าไรนะนี่น้ำเค็มอะน้ำเกลือกับน้ำ
มันกัด
แล้วก็
มันกัด
โอ้โฮ
โอ้
แค่เราโดนมีดแล้วโดนนะอะไรเค็มๆหน่อยก็แสบจะตายแล้วแต่นี่คือ หัวจรดเท้าเลยครับที่ไปลงไป้นอนคลุกอยู่งั้นด้วยสภาพของกระทะใบบัวนัดนึกออกเนาะมันลุกไม่ได้มันลื่นไปหมดอะ
โอ ใช่ใช่ใช่แล้วก็เชื่อว่าน้องเนี่ยพยายามจะดิ้นเพื่อที่จะหลุดออกจากตรงนั้น
ถูกต้องครับใช่ครับ
แต่ว่ากระทะข้างๆเนื้อที่ถูกไหม้ที่ถูก โดนน้ำปลาร้อนๆเนี่ยที่มันถ้ามันโดนเนื้อเนี่ยมันหลุดออกไปถึงกระทะข้างๆแต่เอาโอ้โหเอาจริงๆนะคนในงานไม่กรองน้ำปลาหน่อยเลยฮะ
โอ้โฮ
คือถ้าใกล้กันขนาดนั้นเอาจริงเนาะ
เวลา เวลาเขาเคี่ยวนัดเวลาเขาคือปลาเขาหมักมาอยู่แล้ว เขาก็จะซ้อนตั้งแต่มันเดือดคือซ้อนก้างเศษอะไรเงี้ยซ้อนออกตลอดอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วคือจะกรองตอนที่ว่าเหมือนเอาไปใส่ไหใส่อะไรแล้วอะครับ
โอ้โห โอ้แล้วมัน
แต่ด้วยความที่ว่างานมันต่อเนื่องไงนัดงานมันต่อเนื่องแล้วเขาก็เวลาทำกับข้าวอะคือ
โอ้
ด้วยความที่หม้อมันใหญ่เนาะเขาแม่ครัวก็เลยคงแบบใช้ใส่ในไหในอะไรแล้วก็เอาจวักตักเลยอะคิดว่าแบบนั้นไง
อ๋ออ๋อ แล้วน้องบีที่บอกว่าอยู่ๆก็มีอาการแบบดิ้นแปลกๆอะไรเงี้ยเข้าใจว่าน้องเอน่าจะมาแฝงร่างถูกไหมฮะแล้วก็จะมาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเพราะว่าทุกครั้งที่น้องบีเนี่ย
ใช่ครับ
เหมือนกับน้องเอมาแฝงร่างดิ้นไปดิ้นมาก็จะชี้ไปที่น้องซีตลอดเลย
ใช่และเป็นเวลาเดิมเลยทุ่มกว่า
อ๋อ โอ้โอ้โอ้อ้าวนั่นคือเรื่องราวของน้ำปลาสยองเนาะ
ๆครับ
นะหลายคนบอกว่าอวสานน้ำปลาเลยครับ
อันนี้เป็นคือคนสมัยก่อนจริงๆนะเขาเคี่ยวกันอย่างนั้นจริงๆเขาทำกันเอง
ใช่ใช่ใช่เขา
เออ
ทำแบบนั้นจริงๆเขาเคี่ยวจริงๆนะฮะ
ครับ
อ้าวเนี่ยเรื่องราวทั้งหมดประมาณนี้เนาะ
ครับประมาณนี้เลยครับ
น้ำปลาสยอง
อันเนี้ยของจริงไงไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้อันแรก
<laughs> ไอเราก็ตั้งใจฟังนะโถเอ้ย โอ้ย
อันนี้ก็คือฝากให้คุณผู้ฟังแบบนะได้ขำๆก่อนจะฟังผีมากเลยมันจะเครียด <laughs> เพราะว่าเชื่อว่าเรื่องต่อๆไปก็จะโหดขึ้นเรื่อยๆผมว่านะคืนสำหรับค่ำคืนเนี้ย
อ่า อ้าว ครับ อ๋ออยู่กันยาวๆไหลๆกันไปเลยก่อนจะวางสายพี่หนึ่งเอาฝากร้านหน่อยร้านอะไรนะ
ครับ ก็ร้านวัยเก๋า90นะครับตอนนี้มี2สาขาแล้วก็
นี่ อ่า
สาขาแรกอยู่ที่ซูกาต้าคาเฟ่บางปะอินนะครับ
ครับ
สาขาที่2อยู่ที่ฮาราจูกุไทยแลนด์หนองจอก
ฮะ
ใครว่างก็ไปเดินได้เพราะ2ที่นี้จะเป็นเขาเรียกว่าเอาไว้เป็นแบบไปถ่ายรูป
อ๋อ
มีที่ถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย
ให้ย้อนวัยไปถึงวัย 90 ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับขนมของเล่นที่เราเคยกินหน้าโรงเรียนเนี่ยมีหมด
อ่า มีหมดเลย
มีหมดแล้วก็เครื่องเล่นงานวัด อ่าปาโป่งยิงปืนจุกน้ำปลาตักปลากระดาษระบายมีหมดคือนึกถึงบรรยากาศงานวัดร้านผม จะมีเข้ามาเกือบหมดครับ
ครับฝากไปด้วยนะครับกับร้านใบเก่า 90 เนี่ยเพราะว่าผมเคยผ่านไปฮะตรงตลาดสุกาต้าร้านอื่นขอโทษนะฮะคุณผู้ฟังร้านอื่นทุกร้านแน่นทุกร้านเลยครับ
ครับ ครับ ครับ
ร้านพี่เงียบกิ๊บเลยอ่ะ
เฮ้ยร้านผมอากาศดีไง คนเข้าไปก็โล่งไม่ต้องไปเบียดใครโอ้โฮผมชอบบรรยากาศชิล
อ๋อ อ๋อ
สบาย
เป็นแผนการตลาด
อาถูกต้องเจริญฮวบๆเลย
<laughs> แล้วก็
<chuckles>
น้ำตาลสดเขาเอาฝากหน่อยเอาฝากหน่อย
น้ำตาลสดอีกอย่างครับ
ฝากหน่อยฝากหน่อย
ก็ น้ำตาลสดนะครับก็ยังขายอยู่เหมือนเดิมปกติใครเห็นป้ายหนึ่งน้ำตาลสดที่ไหนก็ฝากเข้าไปแวะอุดหนุนด้วยแล้วกันนะครับ
เป็นโลโก้เป็นอะไร
ทานให้อร่อยนะครับใช้วิธีให้ถูกต้อง
อ่า
ทานครับทานให้อร่อยครับ
ทาน ขอบคุณมากขอบคุณมากพี่
ครับครับก็ติดตาม
นะฮะแล้ว
รายการคืนเผาผีกันไปตลอดๆนะครับคุณผู้ฟังครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
นะสวัสดีปีใหม่นะครับแล้วก็ขอให้ธุรกิจขยายเติบโตไปเป็น10สาขาเป็น20สาขาเป็น100สาขาเลยแล้วกันนะ
ครับ ขอบคุณครับ
ได้พี่หนึ่งขอบคุณมาก
ก็ ครับขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังด้วยนะคร
คัรับสวัสดีครับ
บ ครับสวัสดีครับ